ลงมาอีกนิดนึงมันสูงไป ลงมาอีก เดินลงมาเออ เอ้ยก็ลงมาทุกวันจะให้บอกอะไรหนาลงมาน้ำลายยืดแล้วนะ เร็ว ครับ ครับน่ะน้ำลายยืด <laughs> เออ เออ หิว หิวน้ำลายยืดเลย <laughs> น้ำลายยืด กินอีกสิ กินน้อยเดี๋ยวก็หิวอีก ไปอีกแล้ว เออ